สวัสดีค่ะ ทุกคนมื้อนี้เป็นมื้อที่ Tung Ting รอคอยนะคะ Tung Ting ได้เงินคืนแล้วค่ะ จากที่ถือนะคะ คนร้ายนะคะ โกงค่าโทรศัพท์นั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะทั้งหมดนะคะ สองหมื่นห้าร้อย บาทค่ะ โกงใครบอกโกงมาโกง Tung Ting ต้องได้เอาเงินมาคืนค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะทุกคนค่ะ หลังจากนะคะคลิปที่แล้วนะคะ Tung Ting ได้บอกไปว่าอ่า Tung Ting นะคะได้ไปแจ้งตำรวจนะคะแล้วก็หาข้อมูลเอียงเพียบพร้อมนะคะไปให้ตำรวจนะคะ ทุกคนค่ะเสร็จแล้วนะคะมื้อดีคืนดีเนาะผ่านมาปีนึงหลังจากที่ Tung Ting ลงคลิปไปนะคะ จะเกิดอย่างขึ้นตำรวจโทรมาหา Tung Ting เลยนะคะว่าเดี๋ยวขอ statement นะคะของ Tung Ting เพิ่มเติมนะคะ ธนาคารที่ Tung Ting นะคะโอนเงินไปให้คนร้ายหรือมิจฉาชีพนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ Tung Ting ก็ไปหามาให้ statement นะคะทุกคน <laughs> เร็วขนาดนะคะทุกคนค่ะเสร็จแล้วนะคะทุกคนอ่าประมาณหนึ่งอาทิตย์ต่อมานะคะทุกคนค่ะก็ได้หนังสือนะคะหนังสือนะคะสิทธิเรียกร้องสินไหมทดแทนนะคะจากอัยการนะคะสกลนครนั่นเองค่ะทุกคนวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลานะคะทุกคนค่ะแต่ว่า Tung Ting ได้นะคะหนังสือนะคะเนื่องจากว่าเขามาส่งช้านะคะ Tung Ting ได้วันที่ ยี่สิบห้า ตุลานะคะหนังสืออันนี้จากสำนักงานอัยการสกลนครนั่นเองค่ะทุกคนค่ะพอ Tung Ting ได้หนังสือเสร็จแล้วปุ๊บปั๊บนะคะ Tung Ting เข้าไปในเมืองทันทีค่ะไปสำนักงานอัยการสกลนครนั่นเองค่ะในวันที่ ยี่สิบห้าเนาะเสร็จแล้วนะคะสำนักงานอัยการสกลนครนะคะเฮากะเซ็นหนังสืออย่างเสร็จสับปุ๊บปุ๊บเขาก็จะให้เอกสารนี้มาเฮากะไปยื่นนะคะหนังสือนี้นะคะที่ศาลจังหวัดสกลนครนั่นเองค่ะทุกคนค่ะลงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะคะนี่ค่ะกาสิเป็นคำร้องนะคะเรียกค่าสินไหมทดแทนนั่นเองค่ะทุกคนค่ะว่าเฮานะคะต้องการได้เงินของเฮาคืนนะคะทุกคนค่ะเฮาก็ไปยื่นที่ศาลสกลนครนะคะต่อมาค่ะนะคะอันนี้นะคะเป็นหนังสือนะคะที่นัดเฮานะคะ Tung Ting ไปวันที่สองธันวานะคะเฮาสิในขั้นตอนนี้ค่ะเฮาสิไปเจอมิจฉาชีพหน้าต่อหน้าเลยนะคะในห้องไก่เกลี่ยนั่นเองค่ะเฮาสิไปเห็นเขาเทื่อแรกนะคะเนื่องจากว่า Tung Ting นะคะบ่ได้เคยหูจักคนคนนี้มาก่อนเลยคนที่โกงเงิน Tung Ting ไปนะคะบอกเคยหูจักกันมาก่อนเฮาก็สิเห็นเขามือนั่นนะคะโดยเขานะคะสิมากับตำรวจนั่นเองค่ะตำรวจก็สิพาเขามาที่ห้องไก่เกลี่ยนะคะมาคุยกันว่าเอ๊ยยังไงนะคะเขามีเงินคืนในเฮาบ่มีเงินจ่ายบ่สรุปว่าก็คือเขาบ่มีเงินคืนในเฮามานะคะเฮาก็สิเป็นคือไปเข้าไปในห้องไก่เกลี่ยนะคะทุกคนค่ะเฮาก็สินั่งในโต๊ะโต๊ะนึงนะคะก็สิมีเฮามีคนไล่นะคะทุกคนค่ะมีมิจฉาชีพนั่นแหละเออนั่งคุยกันว่าเจ้ามีเงินคืนข่อยบอแบบนี้นะคะทุกคนค่ะถ้ามีเงินคืนก็ว่าไปอีกในกรณีนึงแต่อันนี้คือเขาไม่คืนเรานะคะเราก็ได้พูดไปแล้ววันนั้นนะคะ Tung Ting น่ะเว้าไปเลยมื้อนั้นเลยว่าถ้าสมมุติว่าจะมาผ่อนจะมาผ่อนเดือนละพันสองพันแบบนี้ขออนุญาตไม่รับอืมขอให้ คดีอ่ะมันดำเนินไปเรื่อยๆเพราะเพราะฉันอ่ะ Tung Ting น่ะไม่สะดวกที่จะรับผ่อนเพราะว่าตอนที่ฉันโอนเงินให้เธอฉันก็ยังโอนเป็นก้อนฉันไม่รู้หรอกว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมันเป็นยังไงคุณเอาเงินไปใช้อะไรไปคุณไปโดนอะไรมาฉันไม่รู้ฉันไม่ขอรับรู้แต่จะขอรับเป็นเงินก้อนเท่านั้นก็คือในจำนวน สองหมื่นห้าร้อย บาท เราพูดไปแบบนั้นเลยวันนั้นนะคะทุกคนค่ะเสร็จแล้วเขาก็บ่มีเงินให้เฮาอ่ะสรุปว่าอ่ะเฮาอ่าเจ้าหน้าที่ก็เลยนัดเฮามาขึ้นศาลนะคะในวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะทุกคนค่ะนี่เห็นอยู่บ่ทีมเวลาโดดอยู่เด้เพื่อเฮาสิได้เห็นบ่ค่ะตั้งแต่วันที่สองธันวานะคะที่เฮาไปเจอกับมิจฉาชีพนะคะแล้วก็ อ่าอีกประมาณสองเดือนต่อมาเนาะเฮาจังสิได้ขึ้นศาลแบบนี้ค่ะขึ้นศาลกับวันที่สิบเอ็ดกุมภานั่นเองค่ะทุกคนค่ะศาลก็นัดเวลามาเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะฮอดวันที่สิบเอ็ดกุมภานะคะเฮาก็ไปขึ้นศาลเรียบร้อยนะคะทุกคนเฮาไปขึ้นศาลเรียบร้อยศาลมีคำสั่งนะคะตัดสินว่า ให้ อ่าจำเลยนะคะหรือว่ามิจฉาชีพเฮานี่ จำคุกนะคะหนึ่งปีหกเดือนนั่นเองค่ะเนื่องจากว่าคุยกันจากไหนกับบ่ลงโตเขาบ่ยอมที่สีสดใสค่าเสียหายให้เฮาบ่มีเงินเอียงแบบนี้ค่ะกับเอ่อเว้าไปนู่นนั่นนี่นะคะศาลก็เลยตัดสินว่าให้จำคุกนะคะหนึ่งปีหกเดือนนั่นเองค่ะทุกคนค่ะเสร็จแล้ว Tung Ting อ่ะเบิดความหวังเลยเบิดความหวังเลยโอ้ตายแล้วบ่ได้เงินคืนแล้วตายตายตายแน่นอนบ่ได้เงินคืนและเหตุใจทำใจนะคะทุกคนค่ะ มือนั้นนะคะ Tung Ting ก็เลยว่าอ่า อ่าถามท่านอัยการเนาะเพราะว่าท่านอัยการเนี่ยจะอยู่ข้างเฮาได้จะให้คำปรึกษาเฮาว่าเฮาสงสัยหยังบ่เฮาติดขัดหยังบ่นะคะมื้อนั้น Tung Ting ก็เลยได้ถามนะคะท่านอัยการนะคะว่าเอ๊ะเฮาสิเฮ็ดแนวใดได้อีกก็คือเงินเฮานี่เสียไปแล้วแม่นบ่ เฮาบ่มีทางสิได้คืนแม่นบ่เฮาก็คือสิ้นหวังไปแล้วนะคะ ทีนี้ท่านอัยการและก็เจ้าหน้าที่ศาลเนาะก็เลยแนะนำเฮาคนที่เจ้าหน้าที่ที่พิมพ์นะคะที่อยู่นั่งอยู่หน้าศาลน่ะคือถ้าเฮามีอะไรนี่เฮาคุเฮาถามเพิ่นเลยเด้อเพราะว่า Tung Ting อ่ะบ่มีความรู้เรื่องนี้เลย Tung Ting ก็เลยว่าอ่าท่านอัยการคะเนี่ยถ้าถ้าเป็นจังซี่นี่เฮาสิบ่มีโอกาสได้เงินคืนแม่นบ่เฮาสิมีวิธีใดแน่ที่เฮาสิได้เงินคืนนั่นเองค่ะหน้าที่ศาลนะคะก็เลยแนะนำเฮาว่าถ้าสมมุติว่ามัน มันมันทิ้งช่วงไปเนาะสมมุติตอนนี้เดือนกุมภาใช่ไหมเดือนกุมภาที่เรามาขึ้นศาลเนาะศาลตัดสินไปแล้วอะไรเรียบร้อยนะคะแล้วเราบ่ได้หยังคืนเลยบัดทีนี้ศาลเพิ่นก็เจ้าหน้าที่ศาลก็เลยบอกว่าแนะนำว่าคือหลังจากเนี้ย อ่าประมาณ สองเดือนเนาะประมาณมันก็สิตกเดือนเดือนเมษาหลังสงกรานต์พอดี อ่าให้ Tung Ting อ่ะมาแจ้งให้อ่าบังคับคดีบังคับคดีเขาไปบังคับเอาว่าเขามีทรัพย์สินอย่างแน่ให้เฮาไปแจ้งบังคับคดี ให้แบบเอ่อยึดทรัพย์มาเพื่อที่จะขายทรัพย์นั้นมาชดใช้ให้เราแบบนี้ค่ะ คือคนร้ายนี่มีทรัพย์สินอย่างนี้แน่ มีมอเตอร์ไซค์มีที่ดินมีบ้านมีอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะไปยื่นเรื่องนะคะ ให้กรมบังคับคดีเขาดำเนินการไปตามขั้นตอนนะคะ ทุกคนค่ะ อ่าโอเคค่ะ ทุกคนหลังจากนั้นนะคะ Tung Ting กะหลังสงกรานต์ไปเนาะ Tung Ting กะดำเนินการนะคะ ให้ขอออกหมายบังคับคดีนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ ที่ Tung Ting แจ้งให้เขาบังคับคดีนะคะ กับ จำเลยหรือว่ามิจฉาชีพแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเขาบ่มีเงินใช้เฮาเนาะเฮาก็เลยต้องใช้มาตรการนี้ แบบว่าให้มันดำเนินไปตามขั้นตอนนะคะ แต่ว่าในความหวังนะคะ ของ Tung Ting ลึกๆนะคะก็สิคิดว่าคือสิบ่ได้เงินคืนแล้วล่ะ เขาคือสิบ่มีทรัพย์สินอีหยังดอก เบิ่งจากการเว้านะคะ อันนี้บ่ได้ดูถูกนะ เบิ่งจากคำเว้าที่เขาแบบบ่ยอมที่สิคืนเงินให้เฮาแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ นี่เนาะ เสร็จแล้วทุกคน วันดีคืนดี หนึ่งพฤษภาคมเจ้าหน้าที่ศาลนะคะ มาส่ง ศาลให้เฮาอยู่เฮือนเลยส่งมามาให้เฮาเซ็นรับอยู่เฮือนว่า ด้วยคดีนะคะ คดีนี้ศาลได้นัดจำเลยวางเงินชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้เสียหายเป็นจำนวนเงิน สองหมื่นห้าร้อย บาท จึงให้ท่านนะคะไปรับจำนวนเงินดังกล่าวจากศาลสกลนคร โอ้ยตบมือค่ะดีใจเลยค่ะทุกคน ดีใจมากดีใจแห้งนะคะ แล้วก็ มือต่อมานะคะ Tung Ting อะ วันที่หกเนาะจำได้เลย วันที่หกพฤษภาคมนะคะ Tung Ting ก็เข้าไปติดต่อที่ศาลนะคะ ขอให้ ขอรับเงินส่วนนี้นะคะ สองหมื่นห้าร้อย บาทนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เห็นเอกสารเอียงให้เรียบร้อยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าอีกประมาณสิบวันทำการนะคะ เงินกับสิเข้าบัญชีเฮานั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะทุกคนดีใจแห้งนะคะ เงินเข้าบัญชีมื้อใดคะทุกคน เงินเข้าบัญชีวันที่ สิบหก นี่ วันที่สิบหกพฤษภาอู้สิบวันทำการแบบเป๊ะๆเป๊ะๆเลยค่ะสิบวันทำการสิบหกพฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะทุกคนเบิ่งคดีมันยืดยาวมาถึงขนาดนี้ทุกคนถือโกงตั้งแต่หกหก หกเจ็ดหกแปดจังได้เงินคิดดีๆเด้อไผ่ที่สิเป็นมิจฉาชีพนะ สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องได้ชดใช้เราอยู่ดีเพราะว่าคุณโกงเงินเราไปแล้วก็ไผ่ที่อยากแบบ อ่าคิดว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดและจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดต้องมีเวลานำค่ะทุกคนมีใจมีเงินมีเวลานำไปติดตามศาลไปนู่นไปนี่มันไม่ได้ไปแค่เทื่อเดียวค่ะทุกคนอย่าง Tung Ting นะคะเที่ยวไปศาลอยู่หันจนเจ้าหน้าที่จำได้ เที่ยวไปยุหันนะคะ ขนาดเงิน Tung Ting นะคะอ่าสองหมื่นห้าร้อยบาท อันนี้ก็ถือว่าสำหรับบางคนมันอาจจะบ่หลาย แต่สำหรับ Tung Ting อ่ะมันถือว่ากะหลายอยู่นะคะ เพื่อเฮาสิหาเงินมาได้เนาะเฮากะเป็นพนักงานบริษัทธรรมดานะคะ มีเงินเดือนนั่นเองค่ะ กินเงินเดือนไปแต่ละมื้อแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะก็ถือว่ามีความสำคัญพอเฮาได้เงินกลับคืนมานะคะเฮากะอ่าไปเฮ็ดบุญนะคะ หลังจากนี้ตั้งใจว่าสิไปเฮ็ดบุญค่ะ ทุกคนค่ะ ไปเฮ็ดบุญนะคะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้นะคะ ชาติหน้าสันใดก็จะได้มาพบมาเจอกันเลยค่ะ ทุกคน มื้อนี้ค่ะ Tung Ting ขอลาไปก่อนนะคะเป็นไผ่ที่ใจสู้นะคะ อยากสู้ให้มันถึงสุดๆนะคะ ตามเงินเฮาคืนนะคะกะไปทำตามขั้นตอนนี้ได้ค่ะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้กับ Tung Ting เอามาแจ้งขั้นตอนคร่าวๆ ถ้าลืมขั้นตอนใดไปก็ขออภัยนำเด้อค่ะเด้อทุกคน นี่เอกสาร Tung Ting ยังเก็บไว้เป็นปึกเป็นปึกนะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อที่สิเอ่อยืนยันหรือว่าเอามาให้ทุกคนถ่ายทอดให้ทุกคนรู้ว่าขั้นตอนมันเป็นจังใดจังใดแน่แบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ติดตามรับชม Tung Ting นะคะ ถ้าใครบ่อยากถืกหลอกแบบนี้นะคะ ก่อนโอนเงินเข้าเช็คให้ดีๆก่อนแล้วก็เช็คสินค้าให้ดีๆแห่งซูมือนี้นะคะ มิจฉาชีพมันหลายนะคะ หลอกขายตามแพลตฟอร์มออนไลน์แบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ มิจฉาชีพมันมาทุกรูปแบบอีหลีค่ะสำหรับมื้อนี้ Tung Ting ไปก่อนค่ะ